สวัสดีครับ เบิ่งบ่เจอเลยจุฬาสามเมตรผม บักหมาบักขี้ดื้ออยู่บ้านอยู่บ้านนี่ล่ะ บางทีมุนอุ้ยปุ้ยได้ มันคันใหญ่ไรหาบ่เก็บลำบากผมก็เลย เอาเอียงเอียงเอียงสั้นๆไว้มันก็มาขวดจนขาดเบิดนี่ โอ้ยคัก <coughs> ปีกก็หักปลายปีก เดี๋ยวดามเอาครับ ดามเดี๋ยวเทียหนึ่งดามไหม ก็ยังพ่อ โตล่มนี่อยู่ แล้วก็ซ่อมแซม แต่ว่า จังใดก็ คันมีเวลาว่างก็เฮ็ด คันใหม่อยู่หาเรียกไม้ไผ่ลำงามๆก่อนตอนนี้ยังบ่มีไม้ไผ่แก่ ถือกแดดถือกฝนถือกลม เฮ็ดคันใหญ่หลายก็บ่ดีจั่งซี้ล่ะครับหาบ่เก็บยาก นอกจากว่าจะแยกร่างมัน จุฬาสามเมตร ปีนี้ก็ เนาะลำบากเรื่องโควิดโควิดกัน ยังก็แยกกันไปเบิด เอาใจซอยนะครับ เอาใจซอยกันให้รอดผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ ได้ที่ได้อยู่ บ้านๆแบบนี้ มีสีเขียวสีหยังให้มันสดชื่นอากาศร่มรื่นเหมาะกับการใช้ชีวิตจังซี่มันก็ ยังมีความปลอดภัย มันบ่คือสังคมในเมือง ที่ว่าอยู่ในความแออัด นี่เราแนมไปทางท้องฟ้าท้องหยังมันก็ โล่งมันก็เย็นสบายหูสบายตา นี่เสื้อก็ เบิดสภาพแล้วครับคันจะคันจะเล่นรอบหน้าก็ต้อง เปลี่ยนเสียกใหม่เสียกชุดเก่าก็ใช้บ่ได้แล้ว เพราะว่ามันก็มีความผุพังไปตาม กาลเวลาเนาะกว่าจะเล่นปีหนึ่งเล่นเที่ยหนึ่งจั่งซี้ อย่าไปเสี่ยงกับเสียกเก่าครับ เสียกเก่านี่ บ่รอดครับเสียกเก่า ละผลงานของบักขี้ดื้อหมาบักขี้ดื้อ หมาน้อยอยู่นี่ มาเห็นมื้อนั้นอัดบ่ได้หยิบโทรศัพท์มาเลยบ่เห็นตอนมันกำลัง คันเขียว กัดกระชาก ขาดเบิด หมาขี้ดื้ออยู่บ้าน เอามันยังนะครับ ค่อยซ่อมแซมเอา ลมหนาวลมหยังมาก่อน ที่ไม่ก็ถ้าเบิ่ง ลมร้อนลมฝนเนี่ยยังพวกนี้ล่ะ <coughs> คันซ่อมแซมแล้ว อาจจะลองทดสอบเบิ่งอยู่ ช่วงนี้ก็วุ่นๆกับงานไร่งานสวน ยังบ่ได้มีเวลามา เล่นมาจัดการมัน จั่งใดก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อครับ กับยุคโควิดจั่งซี้ เอาใจช่วยกันไป แค่นี้แหละครับ